ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าวยกขันดอกไม้ขึ้นบัดนี้ ว่าตามเด้อ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินัสสตุ บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโมโห บาปเพราะโทโส บาปเพราะอาบาปมรณกรรม บาปเพราะเวรกรรม บาปแต่ในปีนี้ เดือนนี้ และเวลานี้ บาปที่ญาติญาติทั้งหลาย ได้พลั้งพลาด ได้ประมาท ต่อนางสาวนิทิพรัตน์ กะทิศาสตร์ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยเจตนาก็ดี หรือบ่เจตนาก็ดี ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีบาปของ จองเวรต่อกันและกันเทอญ